โอ้โห ก็กราบสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Zero Tiw Ranger วันนี้ ก็คือสังเกตที่ผมเปลี่ยนทีมนะครับผมก็เพราะว่า ผมได้ไปดู ตัวละครที่ติดอยู่ meta ผมแหมก็คือมานักร้องเป็นระดับหนึ่งที่โคตรโค้งที่สุดในระดับบ้านคิดถูกอันนี้ผมสุ่มได้มา โอเคครับผมวันนี้เราจะมาเคลียร์ stage หลัก hard ใช่ครับฟังเพลงของผมเคลียร์ stage หลัก hard ตอนนี้ผมอยู่ในด่านของ ฮิโรดิ ฮิโรดิเฮ้ย แต่โป้ไม่น่าดิ เด็กชายก็ทนไว้นะครับผม Very good อยู่ด่านที่สามสี่ของผมก็คือ ตอนที่แล้วผมอยู่ด่านที่สี่เพราะมันโคตรติดแงกมากเลยผมเนี่ย โอเคกว่าจะผ่านได้น้ำตาผมแทบจะไหลตอนถึงยี่สิบห้าถึง ยี่สิบเก้าผมตั๋วมาเต็มเลยตั๋วกาชาครับผม โอเคฉันก็เขียนในด่านที่สามสิบนะครับผม ขนนกน่าจะพอไหมนั่นน่ะ อ่าเป็นกบดำสวยครับ ส่วนเช่นเคยนะครับผม ก็เรียกเพื่อนมาดิ คุณคุณอยู่คุณหน้าแปลก ครั้งนี้ผมเอาเพื่อนในกิวนะครับผม ปั๊บ คงจะโหดหน้าดูนะครับ เกือบ วันนี้ผมเอาดาวินชีมาผมเพื่อจะเอาก๊อปตัวละครไอ้ก๊อปเพศัตรูผมมาเป็นพวกของเรา โอ้ คือแหละคือมีแหละข้อเสียของผมอะ อ่ามีหนอนสเปรย์นะครับผมหนอนแสง ปั๊บ ก็ชนะนะครับผมแต่ว่า เหมือนว่ามันดื้อด้านอะเอาง่ายๆมันดื้อด้าน เอาสลีเอ็กไปกิน อึดนักอึดหนา ผมเอาโยมิเพราะว่าก็เขาติดอยู่เมตาเหมือนกันแล้วผม ช่วงนี้ว่าแค่ปลดทีมเฉยไม่ถึงขั้นย่อยทิ้งหรอก ใกล้ชนะแล้วครับผม ตอนนี้เขายัง ยื้ออยู่ครับผม ชนะแล้วครับผม ชนะขัดร้อย โอเคครับผมได้กบดำมาครับผม โอเคด่านที่สามสิบเอ็ด เช่นเคยนะครับผม ตัวกาชา <laughs> โอเค ครั้งนี้ผมจะเอาเนี่ยผม โอ ทู ผมไม่ใช้เต่าครับผมเพื่อนผมนะครับผมเนี่ยเพราะว่า เขามีโคซิดอนอยู่ก็จริงแต่ว่ามีตัวอะไรโคตรตึ๊ดเลย <laughs> มีตัวอะไรดีเลย โอเค ก็เหมือนเดิมครับผม เขาจะออมเหมาะ ก็ใช้โอกาส หาได้ก็หมดเลยครับผม แถมแข็งด้วยเอาแข็งของแถม เพิ่มจะเอาดามิชี่เพื่อก๊อปทีมศัตรูครับผมเพื่อให้เป็นพวกของเราจะได้มีโอกาสได้ตีป้อมของศัตรูได้มากขึ้นนะผม ก็ผลออกมาก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนมิบารุก็ใบนะครับผมส่วนที่เหลือ ให้เพื่อนจัดการนะครับผม แม่เป็นไงการวางแผนผมอ่ะโคตรจีเนียสแถมเป็น วี พี หลักซะด้วย แสนมืดน่าจะเห็นมันกาแล้วมาครับผมเป้าหมายของผมก็จะคือผมจะเอาตัวแสงผมจะใช้สเปรย์นะครับผม ส่วนธาตุมืดก็สล็อตมูเยลลี่นั่นเองครับผม ผมเอายูเบลลี่เพราะ นำยำนะครับผมนางรำ โอเค ต่อไปก็ตัวกัชชาเหมือนเดิม งั้นเดี๋ยวผมขอดูโฆษณานะครับผมไปเลย โอเคซื้อโฆษณาที่เรียบร้อยครับผม เช่นเคยครับผมเพื่อนในกิว ไปเลย ครับ ในกิวของพี่เจซ่าก็ไม่มีตัวไหนกากนะครับผม น้ำแข็งแล้วก็ นี่พายุนะครับผมหลังจากที่เอ่ออมตะเกือบหมดนะครับ ตอนแรกก็เคลียร์เสร็จหลักห้าในเอ่อด่านที่สี่ก็โคตรยากนะครับผม กว่าจะกว่าจะเอาชนะได้ก็น้ำตาแทบจะไหลเลย ปั๊บ
นู่นเลยนู่นเลยประจำที่ครับประจำที่ครับ
โทษนะโทษนะ
อะไร
อืมหาผมด้วย หาผมดูหน่อย
แต่อันนี้สุดยอดมากเลย
ปั๊บ ชนะขาดลอยแน่นอน
ไปแช่เย็นปุ๊บเนี่ยอร่อยขึ้นเลย จากแรกๆคือมันไม่อร่อย
ชนะ ฮู้
ไม่เป็นไร
ฮานิเจอร์
ไม่ดีใจเหรอ
ฮะ
ไม่ดีใจเหรอ
ได้ตัวได้ตัวกาชาฮังแอะเลย
ไม่ใช่ ไม่ดีใจเหรอที่จะได้โทรศัพท์
ฮะ ฮะ
ไม่ดีใจเหรอว่าที่พรุ่งนี้จะได้โทรศัพท์
อืมตื่นเต้นดิ <laughs> อยากจะได้เครื่องใหม่ด้วยเนี่ย แต่ว่าเครื่องนี้ไม่หมดประโยชน์หรอกนะไว้ลงกาชาขับพอ
ป้าเอบอกว่าเครื่องทั้งหมดนะป้าเอเอาไปขาย
ไม่เอา <laughs> แม่เนี่ยพูดพูดเกินจริงเกินเนาะ ใช่ไหม ไม่ พูดเกินกินเกินเลยเนาะ โอเค โอ้โหใกล้สนิทเลย คุยเกือบ เกือบได้ไปคุยกับพระอินทร์แล้วล่ะครับผม ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งล่วงเนี่ยก็จบทันทีไปเลย ปั๊บ แต่บัญชีก็ช่วยนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าก็ชนะเหมือนเดิมนะครับผม แม่ แค่มีก็คือถ้าไม่มียูมิเลียผมผมจะเอาดามิชีมาแทนนะครับผม ถึงแม้นะว่าเอาซะหน้าจอพังก็เถอะ โอเค เอาสลีเอ็กไปกิน เอาสแลกเลยนะ เมื่อไหร่ป้อมเขาจะพังสักทีนี่ <laughs> ดูดิยื้อไปเหรอวะ
ตามป้าเอมาแล้ว
ฮะ
หน้าบ้านได้ยินเสียง
เหรอ
เออ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองออกไปดู
แล้วแล้วงูของแล้วงูของที่ แล้วอะไรนะ แมงป่องใช่ไหม มันตายยัง
โยนมันไปข้างบ้านแล้ว
<laughs> นี่นี่มาเตะแมงป่องเลยใช่ไหมนะ
พ่อน้องเนี่ยแหละจับเอง จับด้วยกับมือเลย
เออ
ด้วยตัวเองเลย
โห
จึ๊ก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 
มา
น้องมีวิธีนะทำยังไงให้แมงป่องไม่ให้อันตรายรู้ไหมทำไง
ทำไง ทำให้มันสะอาด
ตัดหาง
ทางหางมันเลยเหรอวะ
เออใช่ตัดตรงที่มันมีพิษออกไงก็ตรงนั้นแหละมันมีพิษ
แล้วน้ำอะไรตัด แมนบอ
ไม่ได้ตัด
โอ้โห ก็เวอร์เกิน มีมันมันไงคือมันเสี่ยงมากเลยเนาะ
อะไร
เดี๋ยวเอเลน โอ้โหเอเลนเวอร์เกิน แป๊บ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 ก็ข้ามอย่างรวดเร็วเลย นึกว่าเป็นเดอะแฟต
พี่แพ้เหรอ
ยัง เอาเอเลนก็ล่วงครับผม
อุ้ยลืมกินข้าวมา
ไม่ได้ไม่ได้หัง ปั๊บไม่ได้หังปั๊บมาโอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงแล้วเราเริ่มล่วงแล้ว
อาดีนาจูบาจีราปาปา
คอยปั๊บอมตะด้วยนะครับผมไม่งั้น จบทันทีเลยถ้าเกิดตัวหน้าตาย
พี่ตาพี่ตาฉีดวัคซีนยัง
ฮะยัง กลัวเข็มไหม รอเล่นไม่ได้กลัวเข็มหรอก ไม่ได้เหมือนพี่ดำซะหน่อย
พี่ดำคือใคร
เออเออว่ะ เออก็จำช่องไม่ได้อะจำได้คือตัวนี้ตัวอีอะ
เอาจริงๆพี่ น้องก็เมื่อก่อนใช่ไหมก็กูเข็มเออทีนี้เขามาเจาะ เลือด เลือด เขามาตรวจเลือดอะเออว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าหรือว่า
เออ ใกล้ใกล้จะแตกแล้วใกล้จะแตกแล้ว
เป็นอะไร
สวยแตกแตกแตก
แล้วทีนี้ นิ้วกลางใช่ไหมที่เขา
แตก
น้องให้เลือกนิ้วชี้แต่เอานิ้วกลาง อ่าและทีนี้
ของน้องก็นิ้วกลางส่งกับพี่เป็นตัวเลย ฉีดได้ไรเราเล่น
นี่ แป๊บลงไปแล้วทีนี้ก็
เหลือรอบสุดท้ายผมที่เหลือ
เลือดไหล
โฆษณาดิครับรอยละเอ้ยกบเอ้ยโอ้โห
อ่าถามจริง
ชินจังเต็มพีเต็มแม็กแน่นอนเลยชินจังรอบนี้
พี่ตาถามจริง
ฮะ อีแมน โอเคงั้นไปดูโฆษณาต่อเลยดีกว่าเพื่อกบดำผมยาวพุดอย่าง
ถามจริง พี่
ได้มาแล้วที่เหลือ
รู้จักรถหุ่นอะนะ
นี่ โอเค
ยัง
stage ที่สามสิบห้าแหลกด้วยไอตัวลินเวทไอตัวเลนไอตัวลินนี่หว่าไอโค
หน่อย
ไอตัวลินเก๋ๆ เอ้ยอืม อมตะใกล้หมดก็อ้ำอย่างนี้แหละครับ เออก๊อปตัวนี้มาหน่อย ในขอคอยเนี่ยผมเกลียดมันมากเลยมันก๊อปปี้เหมือนนามิชี่อ่ะ มันไม่ได้ก๊อปแค่ skill อย่างเดียวมันก๊อปความสามารถด้วย ผมไม่วันแพ้เด็ดขาดไม่เหมือนแพ้
แพ้ พี่ตาอัดคลิปเหรอ
แมน
แพ้แพ้แพ้
ไม่วันแพ้หรอก
แพ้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 
เอ้ยป้อมมันก็จะพังแล้วเว้ย ใกล้จะพังก็พาละเหลือโอ้พังโอ้กบดำสองตัวโอ้ โอ้ซีจังเอ๋ยกี้เลยเต็มแม็กเลยแหละ วู้ ได้ไปแล้วเว้ยกบดำสองตัว โอเคผมตัวต่อไปที่เป็นแม็กก็คือตัวแทง โอเคเข้าสู่ด่านบอสไปที่เรียบร้อยแล้ว เวลิกุด ดูโฆษณาสองทีครับผมเพื่อเอา ชิจังเอ๋ย ฉันเอา กบมาจ่าย ปั๊บปั๊บ อือหือยังไม่พอ
ก็ออกไม่ได้
กบกบดำชีวิตพิเศษ
ไม่เลยทั้งนั้นเลย
เอ้ยมีอยู่มีอยู่ โอ้เริ่มกินเยอะนะเนี่ย โอเคก็ใกล้แล้วครับผม ปั๊บ โอ้งั้น เอาแกะมาเลย
นี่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 คนนี้เนี่ยตลก สองคนนี้เนี่ยตลก
หกสิบสาม โอ้ โอเค เจ้านี่นี่กินกบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
จ้า
อะไร
สมมติพี่ต้า พี่ต้าอ้วนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพี่ต้าไปแข่งต่อยต่อยแบบว่า ต่อยกับคนอื่นอ่ะเออ
พี่ไม่พี่ไม่ชอบเรื่องการต่อยนะ งั้นพี่ถ้าแนะนำคืออย่ามายุ่งเลยดีกว่าห้ามยุ่งไม่ต้องยุ่ง กินเยอะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวชี้จังทำไมกินเยอะมากเลยแฮะ เกือบจะหมดแล้วนะ ไม่อยากไม่อยากเสียตัวนี้อะ ตัวนี้เป็นตัวประดับลองดูต่างหน้าหน่อย อืม เอาอันนี้แล้วกัน โอเคป๊อป แม็ก ตัวแม็กตัวที่สองมาแล้ว นี่โอ้โหเลือดสิบล้านโอ้โห ไม่ใช่ damage สิบล้านแต่ว่า ผมสลับออฟเกนเป็นรถแร่นะครับผม มาเปลี่ยนรถแร่เลย อัตราใช้ skill ไม่เอามีเกือบจะร้อยแล้วเนี่ยร้อยกว่าแล้วเนี่ยแรงขี้ไม่ สิบนาทีแล้ววะความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่ อัตราโลลีเอามาทำไมเนี่ย ไม่ใช่ลด skill นี่ คลินิกอัตราคลินิกเข้าไม่เอา จะเอาและจะเอารถแร่ไม่โอ้โห จะเอารถแร่ไม่จะเอาอันนี้ โอ้โหเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป เปิดกี่ทีก็ไม่หมดนะ จี เอ็ม นี่ตั้งแปดพันน่ะ ซาหลบหลีกมาทำไม ใช้ skill ไม่เอา รู้จักไหมว่าค่ารถแร่น่ะ มากเกินไปแล้วนะ โอ้โหถอดรถไถหลัง
เห็นโลโซเหรอ
<coughs> โอ้โหพลังโจมตีกายเอารถแร่มาหน่อยสิ
เห็น
เอารถแร่มาหน่อย โอ้ จี เอ็ม นี่เอากาให้แปดแปดพันหมดเลยใช่ไหมเนี่ยนะ
นี่เด็ก
กลัวคลิปบัตรหมดซะด้วย อัตราใช้ skill ยังมาอีกแล้ววะ
มีความ
โอ้ตันกามืน
มีความ
หลบหลีกเอามาทำแปะอะไรเนี่ย โอ้โหโหลด skill
ทำไมเขาอ้วนจังเลย
อัตราคิด
เสียงเหมือนนะ
โอ้โหเอาเข้าไป
ดูนะ
โอ้โห
วันนี้
รถแร่รถแร่
ดูเสียงโลโซ
รถนี่มือรถนี่
ผมก็มี เฮ้ย
โอเคฟาร์มมาให้เป็นครับไปครับผมทำพีเยอะแล้วไม่มีวันหมดหรอก
อะ นี่มา
คิดว่าปู
หัวหัวเสียงโลโซ
ไม่ได้ปูเนื้อดองไว้ เพราะว่าไม่มีเกียร์เจ็ดดาว มา สมตอนนี้สมบ้าพลัง แสนหนึ่ง โอ้โห นี่จะเอาให้เงินแปด หนึ่งแปดน้อยแปดล้านเนี่ยเจ้านี่เหรอ โอ้โห เกินไปนี่ไม่เอาหรอก ใช้ skill ออกมาทำไม ถอยหลัง
ก็เราลงอย่าง เรา
โอ้ โอ้โหอัตราใช้ skill รถแรง นี่ลืมใส่หรือเปล่าเนี่ย <coughs> โอ้โหรถ โอ้โหรถ skill ถอยหลัง โอ้ เล่นเอาไปใหญ่นะเนี่ย จี เอ็ม ใช่อย่าจิก ตาขี้ มากเกินไปแล้วนะจะมากเกินไปแล้วนะ โอ้โหระยะจุดตีไม่เอา ต้านมืนมาไหม ขี้อีก เออลดแร่สวย เป็นสิบแปด เด็กว่ารอบคลิปจ้าสิ นี่สีขาวอารามจำ เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนจากสีล้านเป็นห้าล้านครับผม นี่เต็มแม็กเป็นตัวแรกเป็นตัวที่สองครับผมตัวแรกก็เป็น <laughs> ก็รู้แล้วครับผม แซลลี่หน้ามาให้ผมแล้วจะปั้นทำไมก็ไม่รู้ครับผมทั้งที่มันอยู่แค่ดับเก่ง คุ้มไม่ได้ที่ดองรูปี้ไว้นานเนิบนาน
เออลิซ่าไม่ไปเอาโทรศัพท์ของ
ไม่พักละ โอเคขอจบคลิปโดยการชินจัง กับ ให้เป็นอัลต้ามาสเตอร์ ขายรูปโชว์หน่อยขิงหน่อยขอขิงหน่อย อ่าให้ตายสิ รีตัดเข้าถึงคนตัดต่อนะครับเนี่ย โอเคก็คนตัดต่อใน Zero Zone Ranger ก็คือผมเองครับผม ส่วนซ่องกาชาก็ยกให้กับดาร์กลอยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ก็ขาดแทนไปเลย